นี่เครื่องสูบน้ำสามสี่ปีไม่ได้ติดจะติดอยู่วันนี้ แม่งอย่างก็คือไปเฮ็ด ใส่ในหูมันนี่เหนียวหูนี่ เติมน้ำมันใส่แล้วนะครับเดี๋ยวจะ ลองดูมันติดหรือเปล่า ถ้าติดจะเยี่ยมเลยถอดล้อ ตอนสตาร์ทดู อืม
มึงอย่าบดีใส่กันตาเนาะ
ฮะ
ใส่กองบ่
โอ้
กองบ่ใส่บ่
ใส่ไอ
อันอันอันเร่งในการเร่งเกียงแล้ว
เล็งแล้ว ติดบ่
อันนะ
เช็คฝุ่นเช็คฝุ่นเออ ดึง ดึงเลย อีกนิดเดียวเดี๋ยวเร่งก่อน อืม
เร่งมาแห้งเอง
อืม <laughs> ดึงดึงท่าใดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ่ายถ่าย
<laughs>
ไม่
อ้าว
เร่งมันต้องเร่งมาได้
เอ้า ปักโทรมา ปุ๊บปุ๊บโทรมา
ปักปักโทรมา ฮัลโหล เออให้เขาเอาเครื่องมือมานำ เออเออ รุ่นเก่า ไม่เหรอ